ก็ก่อนไปชมคลิปนะครับ หากใครที่กำลังหาร้านเติมเพชร Free Fire ราคาถูกนะครับ ไม่โกงไม่เกรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ให้ค้นหาเฟซนัดเอ๋อเอฟได้เลยนะครับผม ก็มีบริการเติมเพชร Free Fire ราคาถูก ไม่โกงไม่เกรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับผม ก็ อย่าลืมทักไปนะครับผมนัดเอ๋อเอฟนะครับ โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NGTHz นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาสอนแก้ Free Fire แลค นะครับในมือถือนะครับผม ก็มีคนขอมาก็ผมจะทำตามคำขอนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ แต่ก่อนไปดูนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ อ่ะก็ไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับผม อ่ะโอเคครับผมก็วิธีการแก้เกม Free Fire ลื่นนะครับ ก็ให้ทุกคนไปโหลดแอป Rog นี้มานะครับผมก็วิธีการโหลดนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ตัวนี้ไว้นะครับผมเป็นลิงก์ของ MediaFire นะ ให้ทุกคนไปดาวน์โหลดกดสีฟ้าแล้วก็ติดตั้ง เอ พี เค ตามปกติเลยนะครับ โอเคก็ เดี๋ยวเราก็จะเข้าแอปกันเลยนะครับผม อ่าพอเราเข้าหน้าแอปมาแล้วนะครับ ให้ทุกคน กดตรงมุมขวานะครับ เอ้ยไม่ใช่มุมขวาดิ เอ่อด้านล่างอ่ะไอ้ที่มันเป็นแบบสี่เหลี่ยมอ่ะทุกคนตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะขึ้นลูกศรไว้นะ อ่ะก็ให้เรากดติ๊กไปนะครับ แล้วก็ให้เรากด go สีแดงนะครับผม อ่า แล้วก็มันจะเด้ง ให้เราไปอนุญาตนะครับผม โอเคก็รอมันสักครู่นะครับ อ่ะโอเคก็พอมันขึ้นนี้ก็ให้เรากดเข้า Rog ไปแล้วก็ให้เรากดอนุญาตนะครับ แล้วก็ให้เรากดกลับมานะ กดกลับปุ๊บ แล้วก็ให้เรากดด้านล่างนะ ไอตัว S E T U J U เนี่ย อ่ะโอเค ก็กดไปนะครับ แล้วก็กดถัดไป ถัดไป ก็ให้เรากดดอนนะครับผม อ่ะพอมันขึ้นแบบนี้นะครับ ให้เรากดตกลงนะครับ แล้วก็ให้เราเลื่อนไปหาแอป Rog นะครับ แล้วก็ให้เรากดอนุญาตไปนะครับ เปิดอนุญาตไปปุ๊บ แล้วก็กดกลับ มันขึ้นแบบนี้ก็ให้เรากดตกลงอีกนะครับ แล้วก็ให้เรากดอนุญาต แล้วก็กดกลับนะครับผม แล้วก็ขึ้นแบบนี้อีกก็ให้เรากดตกลง แล้วก็ให้เราหาแอปนะครับ กดเข้าไป แล้วก็อนุญาตนะครับผม อนุญาตปุ๊บ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ พอเราอนุญาตครบทั้งหมดแล้ว มันก็จะขึ้นหน้าประมาณนี้นะครับผม ก็หน้าตาแอปก็สวยใช้ได้นะครับ ไอ้ตรงนี้ก็จะบอกสเปคเครื่องของเรานะครับว่า เป็นรุ่นอะไรใช้แรมเท่าไหร่แบตเตอรี่เท่าไหร่นะครับ โอเค ก็ไม่ต้องไปสนใจนะ สิ่งที่เราสนใจก็คือตรง add เกมนะครับ ถ้าใครยังไม่ขึ้น Free Fire นะครับผม ก็ให้เราไปกด add แอปนั้นมานะครับผม ของผมมันมี Free Fire แล้วไงก็ไม่ต้องไป add แล้วนะครับ ก่อนที่เราจะเข้า แอป เออเอ้ยไม่ใช่ ก่อนที่เราจะเข้าเกมนะครับ ให้ทุกคนมาตรงคำว่าโหมดก่อนนะครับ ตรงด้านล่างเนี่ย อ่านว่าโหมดหรือเปล่าวะ เออ นั่นแหละทุกคน อ่ะ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เรากดเข้าไปเนี่ย พอเรากดเข้าไปแล้วก็ให้ทุกคนกดติ๊กที่เกม Free Fire นะครับ แล้วก็ Apply Mode สีฟ้าด้านล่างนะ แล้วก็ให้ทุกคนกดรูปหยดน้ำเนี่ย Power Play นะ ปึ๊บ อ่า พอเรากดปุ๊บก็จะเด้งโฆษณามา เราก็ไม่ต้องไปสนใจนะ โอเค พอเราทำแบบนี้เสร็จก็จะเห็นสังเกตนะครับ ว่าจะมีรูปหยดน้ำตรง Free Fire เนี่ย ตรงโลโก้ Free Fire นะครับผม แค่นี้ก็จะทำให้เราเล่นเกม Free Fire อย่างลื่นแล้วนะครับผม ก็ให้เรากดเข้าไปเลยนะ โอเค ถ้าถามว่า เอ่อ ถ้าถามว่าโดนแบนไหมสำหรับผม ผมว่ามีโอกาสนะทุกคน มีโอกาส แต่ว่าที่ผมลองใช้เนี่ยยังไม่โดนแบนนะทุกคน ถ้าโดนแบนเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวผมจะมาบอกแล้วกัน อ่า โอเคนะครับผม อ่ะ อันนี้ก็เข้าเกม Free Fire มาแล้วนะครับผม นี่เป็นไง ลื่นอยู่นะทุกคน ก็ใช้ได้อ่ะ โอเค ก็ใช้ได้ทุกคน อันนี้ผมอัดกับโทรศัพท์นะ มันอาจจะกระตุกกระตุกหน่อย ก็มันไม่ใช่เป็นที่แอปหรอกทุกคน มันเป็นที่มือถือผมดิอ่ะ <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้นะ เอ้ย กระตุกกระตุก นี่ทุกคน ผมอัดคลิปไงมันเลยกระตุกก็ทำใจหน่อยนะทุกคน แต่ว่าตอนผมเล่นอ่ะ ไม่กระตุกนะครับ มั่นใจเลย โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับ สำหรับที่ผมจะมาสอนนะ นี่ก็ถือว่าลื่นใช้ได้เลยนะครับผม อ่ะ โอเค ก็ถ้ามีปัญหาตรงไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์หรือว่าเข้า Discord มาคุยกับผมได้นะ นี่ไม่ลื่นละ เฮ้ย ไม่ลื่นละ อันนี้ลื่นแล้วทุกคน เออ เนี่ยแล้วคุณลื่นอยู่นะ ผมลองใช้ประมาณ สามสี่ วันอ่ะ ผมมั่นใจนะว่าลื่น เพราะว่าผมปกติผมปรับราบลื่นไง แล้วก็เล่น เพราะว่ามันจะได้แบบลื่นสุดๆ นี่ โอเค ก็ประมาณนี้นะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ